เอามาแล้วค่ะวันนี้นะคะรถสายครอบครัวนะคะ
จ้ะ
ต้องไม่พลาดแล้วนะคะอ่ะคันนี้นะคะเป็นครอบครัวยกสูงนะคะจะบอกว่ารถคันนี้นะคะ โคตรหล่อโคตรเท่อ่ะวันนี้เรามาพบกับรุ่นอะไรคะน้องเอิญ
หล่อมาก Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT ปี 2016 จ้า
โอ้โหรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเปิดราคาขายสดค่ะอยู่ที่
859,000 บาท
โอเค แล้วก็จะบอกว่ารถคันนี้นะคะ เรามีโปรช่วยผ่อนนะคะให้ 12 เดือน 0%นะคะ ลูกค้าเอาไปผ่อนอยู่ที่
10,900 บาทจ้า
จ้าแล้วก็หลังจากนั้นปีถัดไปผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่คะ
17,300บาทครับผม
เป็นไง ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ ต้องไม่พลาดแล้วกับคันนี้เนาะแล้วก็จะบอกว่าทาง
จ้ะ
SCC ใจดีมากนะคะ มีบัตรเติมน้ำมันให้อีก
1,000 บาทเอาไปเลย
ค่ะ เดี๋ยวมาดูรถกันเลย
โอ้โห สวยมาก อุ๊ยปลอมไปป่ะเนี่ย
เราดูเสียงรู้ละสวยมาก สวยจริง ลูกค้าสวยจริง
สวยจริงเขาออกแบบมาแบบว่าสวยมาก มาพร้อมกับแม็กติดรถนะ
ค่ะ
ไม่ชอบเปลี่ยนได้สีลายไม่ว่าจะเป็น
จ้ะ ถูกต้อง
T37 RPF1 CE8
สี่ สี่ สี่
RE30 จ้า
สี่ค่ะ
เดี๋ยวให้พี่วายพาดูภายในครับผม
ค่ะ ภายในนะคะไมล์คันนี้ถือว่าน้อยอยู่นะลูกค้าไมล์อยู่ที่ 30,000 นะคะพวงกุญแจไปเป็นปุ่ม push start นะคะหน้าจอ LED touch screen ได้ระบบปรับแอร์ manual เกียร์ออโต้นะคะพวงมาลัย multifunction นะคะลูกค้าขับนิ่มขับง่ายมากนะคะ กระจกปรับข้างกระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะเม็ดอาร์คชัดเจนคมชัดนะคะรถไม่เคยถูกเฉี่ยวพลิกคว่ำจมน้ำไม่มี
จะบอกว่าข้างหลังกว้างมากนะคะ มีหน้าจอ LED ให้ดูใส่แผ่นซีดีได้เดินทางไกลไม่ต้องห่วงว่าจะเหงา
อ่าฮะ
แอร์มี4ตัว
อือหือ
เบาะพับได้ข้างหลังมีที่นั่งให้อีกนะครับผม
เป็นรถเขาเรียกว่ารถ7ที่นั่งเลยเนาะรถครอบครัว่ค่ะ
ใช โอ้โอ้ ข่อยเป็นคนก็เป็นคนลาว
ใครทำน้องใครเป็นคนทำ ใครเป็นโครงทำ
มาลืมให้ดูเม็ดอาร์คนี่ประตูหลังนะเม็ดอาร์คคมชัด
ค่ะ
ตากล้องถอยหลังไปห่างไกลจังคิดถึง <laughs> ปลอมมากลูกค้าด่าแล้วเนี่ย
แล้วก็มาดูข้างหลังกันนะคะ ลูกค้าไฟเฟยนะคะแล้วก็จะบอกว่าคันนี้ทำท่อมานะคะ ท่อไทเทอย่างที่บอกน้องบอกว่าคันนี้นอกจากมี
เซ็นเซอร์4 ตัว
เซ็นเซอร์แล้วยังมี
กองหลังครับผม
แล้วเดี๋ยวเรามาเปิดกันดูเลย
มา
ไอ้ยา
อันนี้เบาะก็พับได้นะ
ค่ะ แล้วพับไปเขื่อนได้ไหมคันนี้
พับได้แต่ว่า
ไปเขื่อนไหม
มันอาจจะไม่เหมือน Honda Jazz
แม่แรงอยู่นี่นะคะลูกค้า
ไปดูบล็อกแม่แรง ตากล้องขาพาดูแม่แรงหน่อยค่ะ เจ้าก็ขยันถอยหลังจริงๆ
จ้ะ แล้วก็ยางอะไรอยู่ตรงไหนนะคะน้องเอิญ
ยังอะไรห้อยยัง อะไรห้อยอยู่ข้างล่างนะคะ จะพูดภาษาลาวก็พูดตกไทยอ่ะทุกคน
โอเค
พูดไม่เป็นก็คือมักว่าวอีหลี
พูดไทยบ่ท่องอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ว่าวลาวบ่ทอง
อ๋อโอเคลูกค้าเม็ดอาร์คดูนะชัดๆนะคะลูกค้าโอเค
ตลกวะ มาเม็ดอาร์คมชัดเนาะน็อตซอกประตูเดิมๆนะคะฝั่งนี้สังเกตจากประตูหน้าดูดิเม็ดอาร์ค1 2 3 4แล้วก็น็อตฝั่งนี้เดิมๆเหมือนกันจ้า เดี๋ยวพาไปดูห้องเครื่องค่ะ
ฮึบ
เฮ้ย
หนักอยู่นะ
มา เป็นไงบ้าง
จ้ะเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องฝั่งนี้นะคะ น็อตนะคะลูกค้าเหมือนเดิม
จ้ะ
มก
มก
อยู่เด้อ
แล้วก็มีเบรก ABS นะ
ABS อะฮะ
คันนี้คันหน้าเดิมๆใช่แล้ว
ลองแก้มเดิมๆคันหน้าเดิมๆมาร์คช็อคอยู่ครบเดิมๆโรงงาน
ฝั่งนี้ก็เดิมๆจ้ะแบตเตอรี่ของเรานะ เพิ่งเปลี่ยนมาวันที่
อือหือ
3จ้ะแล้วก็ร่องแก้มฝั่งนี้เดิมๆเนาะเดิมๆแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่เนาะ
ค่ะ
ถ้าใคร สนใจอยากจับจองคันนี้ กับ Mitsubishi Pajero
ซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตนะคะ 2.4 GT ปี 16 ค่ะ
เปิดราคาขายอยู่ที่
859,000 บาทค่ะ
เรามีโปรช่วยผ่อนให้ 0% 12 เดือนนะคะเอาไปผ่อนอยู่ที่
ค่ะ 10,900 บาทเท่านั้นค่ะ
ครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะคะไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
11,700 บาทค่ะลูกค้า
17,300 บาทค่ะลูกค้า
ใช่
แล้วก็เรามีบัตรน้ำมันให้อีก
1,000 บาทไปเลย
ออกรถกับเรานี้ใช้เงินได้เพียงแค่
0 บาท
โอ้โหแล้วก็ที่สำคัญจองออนไลน์กับเราวันนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้เซ็นสัญญาถึงบ้านส่งรถถึงบ้านถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องของเหลวชิปติดรอบคันเรือมันติดรอบคันรับประกันหลังการขาย W Smart จองวันนี้ล้น
ฟรี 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 หนึ่งปีเต็มหนึ่งปีเต็ม กระจายมาทุกคน
พี่ไว้ฝากช่องทางหน่อยค่ะ
ค่ะท่านใดที่ติดตามอยู่นะคะชอบปาเจโร่สปอร์ตคันนี้อดใจไม่ไหวจับจองเข้ามาได้เลยค่ะเรามีเบอร์โทรลิงก์ไลน์นะคะทิ้งไว้ให้นะคะแล้วก็เพจ
จ้ะ
Facebook YouTube นะคะกด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะแล้วก็ฝาก TikTok ออยด้วยค่ะมี2ช่องช่องแรกเป็นช่อง SCG Motor สักแก้วช่องที่2เป็นช่อง SCG Motor SK ค่ะ
แล้วก็ต่างจังหวัดไม่ต้องมาบริการทำสัญญาถึงที่
เรามี ตอนรับพี่ทุกบ้านแก้ว
แก้ว